สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีคลินิกอันยอง สวัสดีคุณหมอปาล์มสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปเกี่ยวกับแมวเด็กที่เรา ได้รับการดูแลประมาณ สี่ วัน ซึ่งแมวตัวนี้ก็มาทำการฝากเลี้ยงดูแล แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือเจ้าของก็พามาทำการฉีดวัคซีนตามโปรแกรมไปเลย เพื่อที่จะได้ให้เราสังเกต ภาวะอาการไม่พึงประสงค์จากวัคซีน ซึ่งเวลาที่แมว มาฉีดวัคซีน สิ่งที่เราเจอเวลาที่เจ้าของรับกลับบ้านก็คือเรื่องของอาเจียน แล้วก็เรื่องของนอนซึมเรื่องของการอ่อนแรงไม่มีแรง ซึ่งภาวะนี้เจ้าของบางทีก็อาจจะกลัวหรือว่ากังวลมากด้วยความเป็นห่วงนั่นเองสำหรับแมวตัวนี้ก็เป็นแมวพันธุ์สกอตติชโฟลด์ผสมเปอร์เซีย ซึ่งเป็นแมวที่ค่อนข้างที่จะมีลักษณะดีการผสมพันธุ์ค่อนข้างที่จะลงตัวได้พันธุ์ที่สวยงาม ซึ่งสิ่งสำคัญก็คือตอนนี้เขาเป็นแมวที่ยังอยู่ในวัยที่ ยอมรับสิ่งใหม่ๆ ผู้คนใหม่ๆ เจ้าของใหม่ๆ สิ่งแวดล้อมใหม่ๆ บ้านใหม่นั่นเองก็อยู่ในช่วงประมาณ สองถึงสาม เดือน ซึ่งช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ ควรที่จะ ฝึกไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฝึกให้อยู่กับคนอื่น ฝึกให้รู้จักเพื่อนแมว ฝึกให้รู้จักเพื่อนสุนัขด้วยกัน บางคน ก็จะพอโตขึ้นอยากให้แมวมีเพื่อน เวลาที่เขาอยู่ส่วนตัวแล้วก็ไม่เคยเจอผู้คนไม่เคยเจอสิ่งแวดล้อมใหม่ๆ บางทีแมวก็อาจจะ หวาดกลัวหวาดระแวง ไม่ไว้ใจคนแปลกหน้าไม่ไว้ใจสิ่งแวดล้อมใหม่ๆ เกิดภาวะเครียดมีผลต่อสุขภาพตามมา ซึ่งแน่นอนว่า บางครั้งเราอาจจะจำเป็นต้อง อาห่างไกลจากตัวแมว ฉะนั้นสิ่งที่สำคัญสำหรับท่านผู้ที่เลี้ยงแมวเป็นเจ้าของแมวก็คือควรฝึกที่จะให้แมวอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่ อยู่กับคนอื่นบ้าง อยู่ในกรงบ้างเผื่อจำเป็นในยามที่เขาเจ็บป่วย ซึ่งจำเป็นต้องรักษาในพื้นที่ที่จำกัดเพื่อสังเกตอาการเจ็บป่วยให้ชัดเจน ก็ควรที่จะมีการ ฝึกให้อยู่ในกรง เวลาที่เขาจำเป็นต้องอยู่จะได้ไม่เกิดความเครียดและไม่ต่อต้านกรงไม่แบบตะเกียกตะกายเพื่อจะหนีกรงนั่นเองสำหรับแมวตัวนี้ ก็เป็นแมวอายุอยู่ประมาณ สองถึงสาม เดือน ซึ่ง ใน ภาวะแมวเด็กเท่านี้ก็คือตามทฤษฎีตามที่คุณหมอไป ศึกษาเรื่องพฤติกรรมของแมวมา คุณหมอมีอะไรอะไรที่จะแนะนำลูกค้าเผื่อคนอื่นเลี้ยงบ้างไหมคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่สำคัญสิ่งที่ จำเป็นต้องอยากอยากให้เขาเป็นควรที่จะฝึกช่วงนี้ใช่ไหมคะ
อยากให้เป็นอะไรดีคะ ถ้าเกิดว่าอยากให้เป็น แมวที่น่ารักก็ต้องเล่นกับเขาอย่างอ่อนโยนในช่วงอายุ หนึ่งถึงสาม เดือนค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงเขาด้วยความรุนแรง ตีแรงๆ หรือว่าสอนแรงๆ เขาก็อาจจะกลายเป็นแมวที่ก้าวร้าวตอบสนองเราด้วยความรุนแรงกลับมานะคะ แล้วก็มีผลในระยะยาว เป็นช่วงเวลาในการตัดสินว่าจะเป็นแมวนิสัยอย่างไรค่ะ ขึ้นอยู่กับการเลี้ยงดูประสบการณ์ที่น้องแมวต้องพบเจอในช่วงอายุ หนึ่งถึงสาม เดือนนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าอยากให้แมวดุก็อาจจะเลี้ยงรุนแรงในช่วงนี้ แต่ถ้าอยากให้แมวเชื่องน่ารักเลี้ยงง่าย ก็อาจจะต้องใช้วิธีที่อ่อนโยนกับเขาในการเลี้ยงดู การอุ้มมากๆนะคะ การใกล้ชิดก็จะช่วยให้แมวแบบอ่า อ่อนโยนนุ่มนวลกับเรานะคะ แต่ถ้าเกิดเราไปตีเขาแรงๆ หรือว่าไปเล่นกับเขาด้วยความรุนแรง เขาก็จะตอบสนองด้วยความรุนแรงกลับมาค่ะ
อันนี้ก็เป็นวัคซีนที่คุณหมอฉีดให้ก็จะเป็นทั้งพวกวัคซีนรวมแมวแล้วก็เป็นพิษสุนัขบ้า สำหรับ การฉีดครั้งนี้ก็เฝ้าสังเกตอาการอยู่ที่อันยอง ฉะนั้นเรื่องของการภาวะการแพ้ตัวนี้จากที่สังเกตมาก็คือไม่พบอาการแพ้ทั้งๆฉีดรวมกันทั้งสองตัว ซึ่ง เวลาที่เราฉีดถ้าหากว่าแมวแข็งแรงก็คือโอกาสที่จะแพ้หรือว่าอาการที่ไม่พึงประสงค์ของวัคซีนก็จะมีบ้างแต่ว่าไม่ถึงขั้นที่ทำให้เสียชีวิต ฉะนั้นการฉีดวัคซีนกับการแพ้ในแมวที่เขายังเริ่มต้นที่ยังไม่มีภูมิคุ้มกันหรือว่าภูมิคุ้มกันจากแม่ลดลงในช่วงอายุสองเดือนก็ควรที่จะฉีดดีกว่า บางท่าน ก็อาจจะเป็นห่วงหรือรักมากจนเกินไปสิ่งสำคัญในปัจจุบันนี้ก็คือการเข้ากับคนอื่นและก็การอยู่ในสิ่งแวดล้อมใหม่ๆซึ่งตรงนี้เวลาที่จำเป็นต้องทำการรักษาตัวหรือว่ามีภาวะการเจ็บป่วยจำเป็นต้องอาศัยอยู่ในคลินิกหรือว่าโรงพยาบาลสิ่งนี้คือเป็นสิ่งสำคัญที่เราเป็นห่วงและเราแนะนำให้แบบ ให้ฝึกในการห่างไกลจากเจ้าของบ้างบางคนก็อ้างว่าเลี้ยงระบบปิดคำว่าระบบปิดนี่บางทีเราก็จำเป็นต้อง อ่าเปิดเพื่อที่จะทำการรักษาอย่างเช่นทำการผ่าตัด เวลาที่เขาเจ็บป่วยหรือว่าแม้กระทั่งเวลาที่เขาฉี่ไม่ออกสำหรับตัวผู้อย่างนี้ อันนี้ก็เป็นภาพแมวหลังจากที่เขาฉีดวัคซีนเสร็จเขาก็เป็นภาวะของการปวดเมื่อย หรือว่านอนพักผ่อนเป็นธรรมดาหลังจากนั้นก็เล่นกินขับถ่ายได้เป็นปกติก็ไม่พบภาวะการแพ้วัคซีนใดๆสำหรับคลิปนี้ก็เป็นภาพอันน่ารักของแมวช่วงสามเดือนสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคลินิกอันยองที่ให้ถ่ายทำขอบคุณเจ้าของที่ไว้วางใจให้เราดูแลและก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านอาจจะเข้ามาแสดงความคิดเห็นในคลิปนี้ได้นะคะสวัสดีค่ะ